แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ต้องไปที่เชียงใหม่กันก่อน เกิดเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิงชื่อดังนะครับ ย่านถนนนิมมานเหมิน กลางเมืองเชียงใหม่เลยคุณตูน แล้วเป็นสถานบันเทิงขนาดใหญ่เห็นไหมฮะ ร้านตะวันแดงมหาสน เตรียมจะเปิดเนี่ยเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยที่เป็นพนักงานก็เข้าไปทำความสะอาดกัน แล้วกลายเป็นเหตุเพลิงไหม้ ต้องมีการระดมรถดับเพลิงมากกว่า ยี่สิบ คันนะครับคุณผู้ชมฮะ แล้วเพลิงเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็ว ควันเนี่ยพวยพุ่งจากอาคารจำนวนมาก ปรากฏมีเสียงระเบิดดังเป็นระยะ ที่สุดแล้วต้องใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด แต่ก็ยังคงต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเพื่อป้องกันไฟปะทุขึ้นมาอีก ปรากฏว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปข้างในคุณผู้ชมครับ พบผู้เสียชีวิตในกองเพลิงหนึ่งคน ยืนยันในเวลาต่อมาว่าเป็นผู้จัดการร้าน ชื่อคุณไพลิน แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ทีนี้แม่บ้านของร้านชื่อคุณสิริพรบอกว่า จริงๆตอนที่เกิดเหตุเนี่ยวิ่งหนีกันออกมา แม่บ้านท่านนี้คุณสิริพรเนี่ยโทรศัพท์ไปหาผู้จัดการร้านนะฮะ
ค่ะ
คือโทรศัพท์ไปหาคุณไพลินแล้วก็บอกว่าอยู่ไหนออกมาออกมา เจ้าตัวบอกกำลังรีบออกมา ทีนี้ระหว่างคุยกันเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าทางอีกฝ่ายก็คือผู้จัดการจะออกไม่ได้ ทางแม่บ้านบอกว่าเอาน้ำราดหัวนะเอาน้ำราดหัวเอาน้ำแบบทำให้ตัวเปียกเข้าไว้ ที่สุดสายตัดไป สุดท้ายกลายเป็นศพ
ได้ยินเขาตะโกนบอกว่าไฟไหม้
อืม
น้องก็วิ่งออกมาประตูหลังแล้วก็ก็ช่วยกันถีบไอ้เมทัลชีตออกมากัน
มีเสียงระเบิดไหมฮะ
ตอนนั้นยังไม่มีค่ะระเบิดได้
แล้วผู้จัดการที่หายตัวไปนี่แก
อยู่ ฮะ
แกอยู่ชั้นไหนครับ
อยู่ชั้นสองค่ะก็บอกแกว่าไฟไหม้ตอนนี้อยู่ไหนแกก็บอกอ่าเนี่ยเนี่ยกำลังออกมาก็บอกว่ารีบๆออกมาก็เลยบอกว่าอ่าถ้าไม่งั้นเอาน้ำในตู้เย็นเอาน้ำในตู้เย็นเอาชุบผ้าโปะจมูกออกมา
อ่า อ่า อืม
อ่าแล้วก็บอกว่าถ้าออกไม่ได้ให้โดดลง
อืม
หน้าต่างเพราะมันมีหน้าต่างอยู่
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็
จากนั้นก็บอกก็ถามอยู่ไหนแล้วมันบอกว่ากำลังกำลังไปกำลังไปจากนั้นก็เสียงไม่ไม่ไม่นะคะ
อือฮึ ติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้
นี่แหละครับคือส่วนที่ผู้จัดการร้านอยู่เนี่ยจะเป็นชั้นสองซึ่งเป็นส่วนของสำนักงาน
ค่ะ
ส่วนแม่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นล่างกันเพราะทำความสะอาดกันอยู่ ปรากฏว่าเสียชีวิตที่เห็นทางด้านซ้ายมือนั่นคือเพื่อนๆของคุณไพลินผู้จัดการร้านนะครับ พอรู้ข่าวพอเห็นปุ๊บเศร้าโศกเสียใจฮะแสดงความเสียใจด้วยนะฮะล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณประจนปรัชกุลสั่งให้กันพื้นที่เป็นเขตอันตรายห้ามเข้าออกเด็ดขาดนะครับเพราะมีแนวโน้มว่าอาคารอาจจะทรุดตัวเดี๋ยวต้องรอประเมินความแข็งแรงของโครงสร้างอาคารอีกครั้งส่วนสาเหตุเนี่ยก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับรวมไปถึงพนักงานสอบสวนจากโรงพักภูพิงค ภูพิงราชนิเวศเข้ามาประเมินความเสียหายอีกครั้งเนี่ยฮะที่เกิดขึ้นมาช่วงสายๆนะฮะจนถึงขณะนี้เนี่ยยังต้องฉีดน้ำกันอยู่เลยกลัวว่ามันจะปะทุกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ